วันนี้เวลา 7:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถ โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง ทำการผ่าตัดรักษาสุนัขของประชาชน โดยทรงมีพระประสงค์ให้สัตว์ที่อยู่ใกล้ชิดกับคน มีสุขภาพดี ปราศจากโรคติดต่อที่จะนำไปสู่คน ในการนี้ทรงวางยาสลบสุนัขเพศผู้ชื่ออีเทเรียม อายุ 1 ปี 6 เดือน พันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้ เป็นสุนัขขนาดกลาง มีภาวะอัณฑะอยู่ในช่องท้องด้านขวา ที่เรียกว่าภาวะอัณฑะทองแดง และสุนัขเพศเมียชื่อ 3 อายุ 11 ปี 8 เดือนพันธุ์ผสม มีก้อนเนื้อที่เต้านมข้างขวา ระหว่างคู่ที่ 2-3 ขนาด 1 เซนติเมตร ภาวะอัณฑะทองแดงคืออาการผิดปกติของลูกอัณฑะข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง ไม่ตกลงมาอย่างถุงหุ้มอัณฑะ โดยยังคงค้างอยู่ในช่องท้องหรือช่องขาหนีบ ซึ่งปกติในสุนัขเพศผู้ ลูกอัณฑะจะเริ่มเคลื่อนลงมาสู่ถุงอัณฑะตั้งแต่หลังคลอด หากปล่อยไว้อัณฑะที่ค้างอยู่มีความเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอกหรือมะเร็งได้ มากกว่าอัณฑะที่อยู่ในตำแหน่งปกติ จึงควรพาสุนัขไปรับการรักษาด้วยการผ่าตัดทำหมัน และนำเอาอัณฑะที่คงค้างออก เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดโรคร้ายกับสุนัขต่อไป นอกจากนี้การทำหมันให้สุนัขยังมีประโยชน์ ช่วยลดการเกิดโรคทางระบบสืบพันธุ์ อาทิลดภาวะการเกิดมดลูกอักเสบ และเนื้องอกบริเวณเต้านมของสุนัขเพศเมีย กรณีรุนแรงอาจกลายเป็นมะเร็งได้ และลดภาวะต่อมลูกหมากโตในสุนัขเพศผู้ อีกทั้งเป็นการคุมกำเนิดถาวร ควบคุมการขยายพันธุ์ และตัดวงจรการแพร่ระบาดของโรคพิษสุนัขบ้า ในกระบวนการผ่าตัดวิสัญญีสัตวแพทย์ เป็นผู้ที่มีความสำคัญอย่างมาก เพื่อให้สุนัขสลบไม่รู้สึกตัว แต่ยังคงมีการทำงานของระบบหายใจเป็นปกติ ซึ่งจะช่วยให้สุนัขไม่เกิดความเจ็บปวดระหว่างการผ่าตัด อันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานระบบต่างๆ ทั้งร่างกายรวมถึงสภาวะจิตใจ ตลอดจนสามารถอยู่นิ่งเพียงพอให้การผ่าตัดสำเร็จได้อย่างราบรื่น ระหว่างการผ่าตัดครั้งนี้ สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงห่วงใยความปลอดภัยของสุนัขเป็นสำคัญ ทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบ ให้สุนัขไม่รู้สึกตัว พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิด